สนับสนุนโดย ปุ๋ยเกล็ดชาลีเฟรด ปุ๋ยเกรดดี มีคุณภาพ ปุ๋ยชาลีเฟรด เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอล มีตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีเนชั่น Happy Shopping ยกขบวนสินค้ามามอบส่วนลดสูงสุดกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ Forester มาพร้อมนวัตกรรมความปลอดภัยกว่า หนึ่งร้อย รายการ
เอาละครับกลับเข้ามาในช่วงนี้คือถ้าจะพูดคดีในลักษณะนี้ให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆเนี่ยนะครับก็นึกเปรียบเทียบกับคดีของคุณปารีณาก็ได้นะครับก็คือนี่แหละอ้างว่ามีเอกสารสิทธิ์ในการเข้าไปทำกินในที่ดินแห่งหนึ่งแต่ต่อมามีการไปตรวจสอบพบว่าเอ้ยการออกเอกสารสิทธิ์นั้นเนี่ยชอบหรือไม่ชอบอันนี้ข้อที่หนึ่งและสองเนี่ยถือว่าเป็นการบุกรุกพื้นที่ของหลวงหรือไม่
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งพื้นที่ของหลวงเนี่ยมันก็มีหลายแบบทั้งที่เป็นป่าไม้ป่าสงวนสปก.หรือที่ดินของหลวงที่อยู่ในการครอบครองของหน่วยงานรัฐอื่นๆยกตัวอย่างเช่นข่าวนี้ซึ่งพื้นที่เนี่ยกำลังถูกต่อสู้เป็นข้อพิพาทว่าเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่ครอบครองอยู่ แล้วมีเอกชนเนี่ยนะครับไปออกเอกสารสิทธิ์ซึ่งต้องไปตรวจสอบว่าออกเอกสารสิทธิ์หรือโฉนดชอบหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นกรณีที่ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยส่งหนังสือไปถึงอธิบดีกรมที่ดินนะครับขอให้เพิกถอนโฉนดเอกสารสิทธิ์ที่ดิน ออกทับ